เมื่อวานนี้ท่านผู้ชมนะฮะวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2565 นายแพทย์ไพศาลด่านคุ้มเขาเป็นเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยาเขาเปิดเผยว่าคณะกรรมการผู้เชี่ยวชาญเนี่ยได้พิจารณาขยายขอบเขตการใช้วัคซีนสำหรับอายุ 6 ปีขึ้นไปโดยไม่ต้องมีการปรับขนาดยาของวัคซีนชิโนแวคและก็ชิโนฟาร์มซึ่งชิโนแวคเนี่ยก็นำเข้าโดยองค์การเภสัชกรรมแล้วก็ชิโนฟาร์มเนี่ยนำเข้าโดยบริษัทไบโอนิจิเทคจำกัดปัจจุบันเนี่ยวัคซีนทั้ง2ชนิดได้รับอนุญาตให้ใช้ผู้ที่มีอายุตั้งแต่ 18 ปีขึ้นไปโดยผู้รับอนุญาตคือองค์การเภสัชกรรมและก็บริษัทไบโอนิจิเทคเนี่ยนะฮะมาขอขยายอายุในช่วงเวลาตั้งแต่ 3 ถึง 17 ปีซึ่งคณะกรรมการผู้เชี่ยวชาญเนี่ยได้พิจารณาถึงคุณภาพประสิทธิภาพและก็ความปลอดภัยแล้วได้อนุมัติขยายอายุนะท่านผู้ชมนะขยายกลุ่มอายุขึ้นก็ตั้งแต่ 6 ปีนะขึ้นไปเลยทั้งนี้เนี่ยอย.ยังได้แจ้งนะกับผู้ได้รับอนุญาตทั้งสองไม่ว่าจะเป็นองค์การเภสัชกรรมหรือจะเป็นบริษัทไบโอนิจิเทคส่งข้อมูลมาเพิ่มเติมโดยเร็วเพื่อขยายในกลุ่มอายุ 3-5 ปีนั่นแสดงว่ากลุ่มตั้งแต่ 5 ปีเราก็จะมีไฟเซอร์ที่ฝาส้มฉีดให้กับเด็กๆน้องๆหนูๆโดยลดจำนวนโดสยาลงแล้วก็เป็นวัคซีนเฉพาะเด็กฝาส้มส่วนชิโนฟาร์มกับชิโนแวคก็จะอนุญาตให้เด็กตั้งแต่อายุ 6 ปีขึ้นไปประมาณนี้มาอัปเดตข่าวสารให้ทราบท่านผู้ชมคิดว่าอย่างไรจะฉีดไหมหรือยังไม่ฉีดนะห่วงลูกหลานหรือเปล่าหรืออะไรยังไงลองให้เหตุผลกันมาดูนะฮะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นไม่มีผิดไม่มีถูกนะและถ้าฉีดจะเลือกของอะไรไฟเซอร์ชิโนฟาร์มชิโนแวคขอบคุณครับ